ก็เลยจะมาทำ4 เมนู foodhack ใน TikTok กันนะคะ ซึ่งแต่ละเมนูนะคะใช้อุปกรณ์แค่ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำง่ายเสร็จเร็วมากๆเลย แต่ว่าเปลี่ยนจากโอริโอเป็นคุกกี้นะคะ เราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้โอริโอเราใช้คุกกี้ธรรมดา มันจะสามารถเป็นเค้กได้ไหม เฮ้ยได้ทุกคนเหมือนในคลิปเลยอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Nonny.com
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ TikTok Food Hacks กันค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เราก็ได้กักตัวอยู่บ้านนะคะทำให้แบบไม่มีอะไรทำนะคะ แล้วก็เบื่อมากๆเลย แล้วเราก็ได้เล่นแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ แล้วก็เห็นว่าต่างประเทศอ่ะเขาฮิต food hacks กันนะคะ ถามว่า food hacks คืออะไรก็คือการเปลี่ยนอาหารนะคะ ให้เป็นอีกชนิดหนึ่งแบบว่าสมมุติว่าเรามีโอริโอกับนมแล้วก็เปลี่ยนเป็นเค้กทุกคนอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันนะคะ เพราะว่าแบบฮิตมากๆเลยเนาะในตอนนี้ วันนี้นะคะเราก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ ไม่มีอะไรทำเราก็เลยจะมาทำ4 เมนู food hacks ใน TikTok กันนะคะ ซึ่งแต่ละเมนูนะคะใช้อุปกรณ์แค่ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำง่ายเสร็จเร็วมากๆเลย สามารถไปทำตามได้เลยหาวัตถุดิบในครัวหรือว่าจะซื้อจากที่เซเว่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่าจะง่ายแค่ไหนไปกันเลยค่ะ เมนูแรกนะคะเป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะแบบรู้จักกันแล้วก็เห็นเยอะมากๆเลยใน TikTok นะคะ ก็คือการทำเค้กโอริโอนั่นเอง ในคลิปนะคะเขาก็ใช้วัตถุดิบแค่ 2 อย่างก็คือใช้โอริโอนะคะกับนมนะคะ แล้วเขาก็บดโอริโอนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ75 วินาทีนะคะ พอออกมามันก็จะเป็นเค้กโอริโอเลยทุกคน แล้วแบบดูน่ากินมาก แล้วแบบไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นเค้กจริงๆ ไม่ต้องใช้แป้งไม่ต้องใช้อะไรแค่ใช้โอริโออย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่านะคะ วัตถุดิบของเราเลยนะคะ ก็คือโอริโอแล้วก็นมสดค่ะ เราก็จะทำในถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้ส้อม โอเค เรามาเริ่มทำกัน ใส่โอริโอลงไปเลย อันนี้เราจะใส่สักหนึ่ง ใส่สัก8 ชิ้นนะคะ8นี่เป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็เติมนมไปนะ ก็พยายามกะปริมาณเอานะคะ แต่ที่เราดูคิดว่าเหมือนแบบให้มันท่วมโอริโอนิดเดียวพอ แบบไม่ต้องเยอะมาก เพราะเดี๋ยวมันจะแบบไม่มีความเป็นเนื้อเค้กนะคะ ต้องใส่แค่นี้ก่อนเนาะ ไม่อยากใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่สุก <laughs> นี่แล้วก็เทนมไปประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ส้อมบดมันเลย เฮ้ยเราใส่นมเยอะไปแน่เลย เฮ้ยแต่มันบดง่ายกว่าที่คิดนะทุกคน แค่แป๊บเดียวก็บดเสร็จแล้วนะคะ แล้วแต่เลยว่าแบบอยากบดแบบละเอียดหรือว่าอยากให้มันเป็นมีแบบเหลือเนื้อนิดหน่อย นี่เป็นอย่างนี้นะคะ เราขอเติมโอริโอไปอีกสัก2ชิ้นแล้วกันนะคะ ให้มันเข้มข้น พยายามดูให้แบบเนื้อมันข้นๆนิดนึงเนาะ อย่าให้แบบมันเหลวเกินไป นี่แล้วก็ได้เนื้อโอริโอมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ไมโครเวฟกันนะคะ ซึ่งไมโครเวฟของเราเป็น 800 วัตต์นะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 วินาทีจนถึง 1 นาทีนะคะ แล้วแต่ปริมาณโอริโอที่เราใส่ไปเนาะ แต่เดี๋ยวไปเข้าเวฟกัน ตื่นเต้นอะมันจะสำเร็จไหมทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่พอออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนดู ให้ดูเนื้อมันชัดๆ แล้วมันเหมือนแบบมีรูปุดๆออกมาด้วยอะตอนนี้เค้กโอริโอของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือกลิ่นมันก็เหมือนจะไหม้แต่มันยังไม่ไปถึงไหม้นะทุกคน ก็เมื่อกี้เวฟไปทั้งหมด 75 วินาทีนะคะ ก็จะมีความแบบเยิ้มๆนิดนึงอะทุกคน ด้านบนจะมีความเยิ้มๆนะคะ ส่วนตรงแบบขอบแล้วก็ด้านล่างอะจะมีความสุกเหมือนเนื้อเค้กเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตักกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นเค้กไหมนะคะ จิ้มไปเลย เราได้เค้กโอริโอแล้วเนี่ยมองเห็นไหมนี่คือเป็นแบบเนื้อเค้กออกมาเลยอะไม่อยากเชื่อแค่โอริโอผสมนมก็ได้เป็นเค้กโอริโอแล้ว เดี๋ยวเราเป่ากันแล้วก็มาชิมกันดีกว่านะคะ มันมีความนิ่ม เพราะว่าเราอาจจะใส่นมเยอะเกินไปนะคะเมื่อกี้ แต่ว่าก็มีความเป็นเนื้อเค้กนะทุกคน อร่อยเลย เดี๋ยวเราจะเอาโอริโอนะคะ มาตกแต่งโรยหน้าด้วย นี่เราจะเอาโอริโอนะคะหักแล้วก็ ตกแต่งด้านบน เฮ้ยมันได้เลยทุกคนมันน่ารักมาก จริง นี่ เค้กโอริโอนะคะ โหควันขึ้นเลย ร้อน เมนูนี้ผ่านค่ะ เมนูถัดมานะคะทุกคนยังสงสัยทำไมยังมีนมอยู่แต่ว่าเปลี่ยนจากโอริโอเป็นคุกกี้นะคะ เราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้โอริโอเราใช้คุกกี้ธรรมดา มันจะสามารถเป็นเค้กได้ไหม ก็เราดูมาจาก TikTok อันนี้เลยนะคะ นี่เลยเขาสงสัยเหมือนกันว่าแบบถ้าสมมติว่าใช้เนื้อคุกกี้ผสมนมทำทุกอย่างเหมือนโอริโอเลย แล้วในคลิปอะมันเป็นแบบเนื้อเค้กเลยนะคะ เราก็เลยอยากรู้ว่าคุกกี้ธรรมดาเนี่ยจะทำเป็นเค้กคุกกี้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วัตถุดิบก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็นคุกกี้อันนี้เลยนะ นี่ เราจะใส่คุกกี้ไปสัก 1 2 3 4 5 6 7 8ใส่คุกกี้ไป8ชิ้นนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเทนมลงไป แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวเราจะเทนมน้อยกว่า ครั้งที่แล้วนิดนึงเนาะ เพราะครั้งที่แล้วใส่เยอะไป มันเท่านี้พอแล้วก็ใช้ส้อมบดให้เข้ากันเลยค่ะ มันก็ดูเหลวไปอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่คุกกี้ไปอีก2ชิ้นนะคะ สรุปก็ใช้คุกกี้ทั้งหมด10ชิ้น เป็นเค้กคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมนะอันนี้ นี่เราได้เนื้อเป็นแบบนี้นะคะ นำไปใส่ไมโครเวฟทั้งหมด75วินาทีนะคะ800วัตต์เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสำเร็จไหมนะคะ
Wow!
ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วคุกกี้ช็อกโกแลตชิพเค้กของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันดีกว่าเนาะ ดูดิทุกคนเนื้อมันจะมีความแบบเหมือนแบบแห้งๆกว่านะคะ แต่ว่ามันก็มีความเป็นเค้กแล้วก็แบบมีรูๆเต็มเลยนะคะรูฟองอากาศเนาะ มีช็อกโกแลตชิพข้างในด้วยทุกคนควันออกเลยอะนี่อันนี้เหมือนแบบเค้กมากเหมือนแบบเค้กแบบเค้กช็อกโกแลตชิพอะทุกคนดู นี่นะคะ อันนี้ก็อร่อยทุกคนรสชาติอะมันจะมีความหอมนมและก็หอมเนยนะคะเป็นกลิ่นของคุกกี้เลยมันก็น่าจะแล้วแต่คุกกี้ที่เราใส่เข้าไปนะว่าเป็นคุกกี้แบบไหนนะคะแต่ว่ามันจะมีความนิ่มอยู่นะคะดูเนื้อดิ เนื้อเหมือนเค้กจริงเลยอะเป็นแบบเนื้อเค้กเลยนะคะ แล้วตอนเวฟอยู่ในไมโครเวฟอะกลิ่นแบบหอมมากจริงๆเหมือนตอนอบคุกกี้เลยอะ สำหรับเมนูนี้นะคะคุกกี้เค้กช็อกโกแลตชิพนะคะผ่านค่ะก็ทั้ง2เมนูนะคะสามารถทำได้เลยแล้วก็ไปหามาว่าเราชอบกินคุกกี้แบบไหนนะคะแล้วก็มาใส่นมแล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟร้านเค้กอาจจะเจ๊งได้เลยนะเนี่ยทำเค้กกินเองที่บ้านนะคะเมนูต่อมานะคะเป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยซึ่งวัตถุดิบก็ใช้แค่2อย่างอีกแล้วค่ะเป็นการทำไอศครีมแซนด์วิชนะคะเขาก็จะหั่นแบบหั่นไอศครีมออกอะหั่นถ้วยไอศครีมออกนะคะแล้วก็แกะไอศครีมออกมานะคะมันจะได้เป็นแบบวงกลมเนาะแล้วก็วางบนแบบพวกคุกกี้หรือว่าบิสกิตนะคะประกบเสร็จแล้วง่ายมากทุกคน คือง่ายจริงๆเราก็จะได้ไอศครีมคุกกี้แซนด์วิชแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่าค่ะวันนี้เราจะใช้เป็นไอศครีมช็อกโกแลตชิพนะคะเป็นถ้วยแบบนี้แล้วก็จะใช้เป็นบิสกิตนะคะอันนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นเลยเนาะก่อนอื่นนะคะเราก็วางบิสกิตนะคะลงบนจานแล้วเราก็มาหั่นไอศครีมกันขั้นตอนนี้ถ้าแบบน้องๆหนูๆก็อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะเฮ้ยเราต้องใช้ข้างไหนหั่นนะข้างนี้ดีกว่า อันนี้ยังไม่ต้องเปิดนะคะมาทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ1 2 3เราก็ได้เป็นไอศครีมนะคะ2ซี่แบบนี้เลยนี่เลยแล้วก็โปะไอศครีมลงไปเลยนะคะ <laughs> นี่แล้วก็วางไอศครีมลงไปนะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้บิสกิตอีกอันนึงนะคะประกบเลย เฮ้ย เป็นไอศครีมช็อกโกแลตชิพแซนด์วิชนะคะนี่เลยทุกคนดูเหมือนกับไอติมแซนด์วิชที่เขาขายกันอยู่เลยนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะคะ อร่อย ก็เป็นเมนูที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลยนะคะนี้ใครที่อยากกินไอศครีมแต่ว่าเบื่อการกินไอติมแบบธรรมดานะคะก็สามารถหาคุกกี้หรือว่าหาบิสกิตมาประกบได้เลยนะคะเมนูถัดมานะคะก็ใช้วัตถุดิบแค่2อย่างอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเขาใช้เป็นขนมปังแผ่นนะคะแล้วก็ตัดขอบออกเนาะแล้วก็ทาช็อกโกแลตนูเทลล่าเข้าไปนะคะแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มแล้วก็ใส่เตาอบนะคะแล้วก็จะได้เป็นขนมปังแล้วก็มีแบบไส้ช็อกโกแลตเยิ้มๆแบบอุ่นๆร้อนๆกำลังน่ากินเลยอันนี้เราก็จะใช้เป็นนูเทลล่านะคะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้ไว้ทาขนมปังนะคะแล้วก็เป็นขนมปังค่ะก็จะเอาขนมปังซ้อนกัน2แผ่นนะคะแล้วก็ทำการตัดเลย หรือว่าจะหาซื้อขนมปังแบบที่แบบไม่มีขอบมาก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทานูเทลล่าไปเลยนะคะใส่ไปแบบตรงกลางเนาะไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะเดี๋ยวมันจะทะลักออกมา นี่เราก็ทานูเทลล่าไปเท่านี้นะคะแล้วเราก็จะใช้ขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบลงไปเลยแบบนี้ปึ๊บเราก็จะใช้ส้อมนะคะกดลงไปเลย ตรงขอบนะคะทุกด้านเลยเนาะให้มันแบบว่าปิดสนิทนะเพราะว่าช็อกโกแลตของเราจะได้ไม่ไหลออกมานะคะ ได้แบบนี้ปึ๊บเดี๋ยวเราก็จะไปใส่เครื่องปิ้งขนมปังกันนะคะหรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ไมโครเวฟได้เลยนะคะนี่แล้วก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะได้กลิ่นไหม้นิดนึงนะคะ แล้วก็รอขนมปังสุกกัน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะมันมีความแบบกรอบๆนิดนึงอะทุกคนต้องคอยดูด้วยนะว่าระวังมันไหม้นะคะนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะขนมปังก็กรอบมาก
ว้าว
ช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ เฮ้ยได้ทุกคนเหมือนในคลิปเลยอะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อร่อยอันเนี้ยเหมาะจะกินเป็นอาหารเช้าเหมือนตอนที่แบบเราเอาขนมปังนะคะแล้วก็ทาช็อกโกแลตนะคะแล้วก็เป็นแบบขนมปังปิ้งอ่ะมันมีความกรอบนะคะของขนมปังแล้วก็ตัวนูเทลล่ามันจะมีความอุ่นๆนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่เยิ้มเลยจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ4เมนูฮิตใน TikTok นะคะเป็นเมนูขนมทั้งหมดเลยซึ่งแต่ละเมนูอ่ะใช้แค่วัตถุดิบแค่2อย่างเท่านั้นนะคะก็แล้วแต่เลยทุกคนว่าแบบอยากทำอะไรนะคะคลิปนี้นะคะเป็นแค่แบบขนมน้ำเรียกน้ำย่อยนิดนึงนะคะถ้าใครอยากให้เรามาทำเป็น EP 2 หรือว่ามาทำเป็นของคาวทำเป็นแบบอาหารที่แบบไว้กินอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำ EP 2 ให้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะใครที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิป TikTok Food Hacks EP 2 นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย